กูทำก่อนกูเปลี่ยนก่อน
เฟกก็แตก เป็นสิบหก
กูปั๊ม
มึงวิงแมนกับพี่สองศูนย์อะไรชนะ
มันมี มันอยู่ข้างนอก
ปีสองศูนย์
ใช่ไหม ฟิวหน้ากูสี่สิบสี่
ไปสี่
โอเคโอเค มีฮอริซอน
โอ้โหตรงกู
โอเคกำลังไปกำลัง
กำลังกำลังช่วยกำลังช่วย
ขึ้นมาขึ้น
ไปเลยไปเออสวย
finish มัน finish มัน finish มันในเป
มากูเอง
กูไม่ไม่ไม่กูกูต้อง
ฮอริซอนนะ ขอม่วง
หกสิบ พินไปละ
ฮอริซอนเอากรอบม่วงมันมา
ก็แตก เออ โอ้ของแดง
มีวอชชีด้วย
คนหน้าเรา
ขอ
ก็แตกก็แตก
กูกู
ตายไหม
ยังใกล้ละ
มีมีในบ้านมีในบ้าน
โอเคโอเค เขาติด
ปานสีม่วไอ้เหี้ย หน้ากู
ระวังนะระวังนะ
ก็แตก เออ
ไม่ได้สอง สวย
อยากได้กันปะ
ไม่ เฉยเฉย
งั้นให้กูแล้วกัน
ดูรอบๆก่อน
เออจะไปลากมันมาเหรอ
เฮ้ยกูซูเปอร์ไกด์ไม่ติด กูจะขึ้นสะพานไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรลงล่างก็ไม่เสียหาย
แค่นึงเข้าไปเก้าสิบกรอบฟ้าเนี่ยตัวต่อขาวไม่รู้ใครจะรู้ไม่รู้
เข้าไปใกล้
นั่นแหละตอบไปแค่นั้นแหละ
เอ่อช่วยกูที
ที่มันดัก
กูแหลกมาก
มาแล้วมาแล้ว ก็แตกบล็อกก็แตก
อ่าทำไมฉันแหลกจังนะ
สวยสวย โดนโดนข้างล่างข้างล่าง มันโล่ดีกว่า
อยู่หน้ากูหน้ากูโอ้ทำไมมันแหลกงี้วะเนี่ย สี่สิบสี่ขอบฟ้าไอ้ทรงชุบล่องหน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
กูรู้ว่าไอ้เปย์มันเก่งมากเออนั่นแหละฮัลโหลครับ
ตาย เพื่อนสน
อ่ะ
ครับ
นายมีกระสุนไรเท่าไหร่เหรอ
ยังจ้ะเดี๋ยวไปเก็บให้
เออสองร้อยเก้าสิบเจ็ด
ได้ครับครับ
เออไม่เป็นไรกูเล่นแรมเพจเอา
ครับ ครับ รอ
โอเค
ไม่จ้ะ ไม่เป็นไรครับครับครับ อ่ะ
ปักไปเถอะ
มึงรีบชนะเกมนี้กูจะไปเก็บผ้าไอ้เหี้ย
นะ เรียกแกพูดได้ถูกใจเราว่ะมา Let's fuck them up
ไป เดี๋ยวเปิดพอ
ถูกใจตรงชนะหรือถูกใจตรงเก็บผ้า
ไปเปิด เก็บผ้า
หน้าเราหน้าเราหน้าเราเรา
เนี่ย ชาร์จบินได้ไงของบินอ่ะ กำลังไปกำลังไป
ใช่เหรอ
ก็มันรี skill ทุกอย่างเร็วขึ้นหมดอ่ะ
โอเคหน้ากู
น่าจะมีสกิลอันตีเลยขึ้นด้วย
โซโล่
วิ่งไปแล้ว
อืม
ชอบยัง
เข้าใจแล้ว
ระวังนะที่มันเทคอ่ะ ไอซีมึงไปคนเดียวไอซี
กอแดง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 
ยิงอยู่ เข้าไปสี่สิบ
โอ้ย
อยู่โน่นโน่นโน่นโอ้ย
โอ
เวทน็อกเวทน็อก้โอ้ยหลัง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 
ย หน้ามึงหน้ามึง ถอยมาได้ปะ
แป๊บนึง
บินบินบิน
หลังมึงด้วยเพื่อน
มันมันมัน
เขาทำไปเลยเขาทำไปเลย
ยูเตอร์ยูเตอร์ลง
ตรงนั้นมีเกาะดองแหมเกาะแดงกับทอง เกาะดองอะไรทีเดียว ดันได้ไหมดันได้ปะดันได้ปะอยู่ตรงนี้สามตัวสามเลยสามเลย
อืม โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกไปถอยไป พวกกูแหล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 กกูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้ซีระวังนะ ไหวเปล่าซี
กูถอยกูถอย ถอยถอยต้นสนถอยมาเท่านึงขอไปหน่อย ไปแล้วไม่เหรอ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
จากในถ้ำชัวร์ส่งนี้
เออ
อืมขึ้นไปได้
กูเข้าถ้ำมันเข้าถ้ำ
มันไปเจอตีน่า
วอล์กก็แตก
หรือเปล่า
สวย
เออว่ะไอ้เหี้ย
มันไปเจอตีน่ามันมันกูได้ยินเสียงเสียงคอติกอะ
อุ้ยไหลไหล
เฮ้ยแหลกแหลกเคียอะไรเนี้ย
มันหลบอยู่ในห้องหมอ
โอเค โอ้ยแหลกกูแหลกอะเชี่ย โอเค
มันดัน
ก็สด
เจ
มันออกมาแล้ว
ซีเอ
แหลกอะไร
มันมีตีกันอยู่ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวละ เดี๋ยวไปนั้นเห็นพวกเรานะ
หน้าเรา ไอสัตว์เอ้ยเอ็มกู
ก็แตก
จะตายแล้วล้มล้มได้ไงวะ
ก็แตก
หวัดดีจ้า ล้ม
ระวังนะระวังนะมีมีไปนั้นมีไปนั้น
ขอร้องละ อ่าเยี่ยม
โอ้ยเชี่ยเชี่ยมีที่หลังมีที่หลังมีที่หลังระวังนะระวังนะ
ที่หลังตรงไหน
เอ่อมุมสองห้าหก กูมาไม่ได้เมื่อกี้กูหันหลัง
อุ้ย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 
มุมเนี้ยมุมเนี้ยเมื่อกี้มันยิงกูมุมทางนั้นอ่ะ
เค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 กูขึ้นบนแป๊บนึง
โอเคโอ้ยแหลก
เอ๊หลังกูก็มี
ระวังนะ
หลังกูต้องการชิลแบต
พี่หยิบดิ ช่วยสิไปช่วยสิ ลงหมดเหรอสิ
ตายตาย
โอเคโอเคโอเค ว่าอยู่ตรงนี้นะ
แป๊บนึงนะ
มึงบินเช็คได้ไหมเป
เราไม่เก็บบินไปกันวะ
มันมันไม่ได้ใช้หรอกกูว่าเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กูว่าละ เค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 ช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอยากได้คัดอยากได้เอออยากได้เลย
เห็นไหม
อยู่ในอยู่ในอันนี้เหรอ
มีสองอันมีสองตัว
What the fuck What the fuck เหลือสองแล้วเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วไอ้อย่างน้อยขอสามพันขาดกูขาดห้าร้อยกูขาดห้าร้อย
โอเคโอเคโอเค ไม่ไม่ โอเค
ไม่มีระเบิดเลยอะ
เอาโดนหัวอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยกูจะเล็กตีนแล้วนะ
เก่งเกินว่ะชาร์จมั้งชาร์จเถอะ
เก่งเกิน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวสองพันเจ็ดแล้ว
อยากเล่นตอนนั้น
ขอขอนะขอนะได้โปรด
โอเคโอเคโอเค
เต้นรอแล้ว
มันกด มันกดเต้นนะ
วชิโมโตะ
แค่กูไม่ยิงแล้ว กู damage แปดแปดแปด
อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยโอเคมันโลแล้วอะเหลือกูเหลือห้าสิบกูเหลือห้าสิบมึงปั๊มไปปั๊มไปโอเค ขอร้อง
อยู่เนี่ย
แป๊บนึงนะ
มันโดดอะมันโดดไปทางกูอะ
โอเคโอเคกูได้ชัวร์แล้วกูได้ชัวร์แล้ว โอ้
ขอลอง
เอาหนึ่งเอาหนึ่งกูอยากทิ้งช็อตอะ
เอาดิ พวกกูว่าง
เอาไงดีวะเนี่ย นัดตายเกมเมอร์
หาแยกเราหาแยกเรา
ฮึบปั๊บโอ้ยเฮีย
มันน็อกกูต้นสน
อยู่เนี่ย
ทำเกาะไปอ่ะมา
ต้นสน can you revive me
โอเค โคตรชิวไอ้เหี้ย
ไม่คือแบบว่า
แพ้ที่อายเลยนะ
ต่อแตกแล้ว
อืม
ต่อแตกแล้ว เฮ้ย ขอบคุณมากครับเพื่อน
ไม่รู้ว่ากู damage แปดร้อยแปดสิบแปด
ๆว้าว ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่เป็นไรครับพี่เก่งอยู่แล้ว ชิวๆใช่ไหม
ใช่